กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยทุกทุกท่านทุกทุกคนเฮงเฮงหมันหมันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยออกวันอาทิตย์นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหนังสือพิมพ์เดลินิว หนังสือพิมพ์เดลินิวนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลักหนึ่ง หลักแปด หลักห้า หลักสองหลักเก้า หลักสามหลักหก ให้หลักหนึ่งหลักแปดหลักห้าหลักสองหลักเก้าหลักสามหลักหกเจ็ดตัวนี้ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับหนังสือพิมพ์เดลินิวชอบแบบไหนจับคู่เลยนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลักหนึ่ง หลักสี่หลักแปดหลักเจ็ดหลักสองให้หลักหนึ่งหลักสี่หลักแปดหลักเจ็ดหลักสองนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับให้มานะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับให้หลักหนึ่ง หลักแปดหลักสามหลักห้าหลักสองหลักหกหลักเก้า ให้หลักหนึ่งหลักแปดหลักสามหลักห้าหลักสองหลักหกหลักเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับไทยราษฎร์ ไทยราษฎร์นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลักแปดหลักเก้าหลักสองหลักสามหลักเจ็ดหลักศูนย์ให้หลักแปดหลักเก้าหลักสองหลักสามหลักเจ็ดหลักศูนย์นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับไทยราษฎร์นะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หลวงปู่ศิลามอบธนบัตรให้น้องอุ๋งอิงนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมหลวงปู่ศิลานะครับมอบธนบัตรให้น้องอุ๋งอิงนะครับ สามหนึ่งเจ็ดหก หกศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เก้า ให้หลักศูนย์หลักสี่หลักสามหลักหนึ่งหลักเจ็ดหลักหกหลักศูนย์หลักเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหลวงปู่ศิลามอบธนบัตรให้น้องอุ๋งอิงนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับ ยังอยู่กับหลวงปู่ศิลานะครับทะเบียนรถ เคลื่อนรูปปั้นหลวงปู่ศิลานะครับให้มานะครับท่านผู้ชม ห้าเก้า เก้าห้า ศูนย์เก้ เก้า เจ็ด เน้นนะครับเน้น เก้าสิบ เน้น ศูนย์เจ็ด เน้น เจ็ดสิบ นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับทะเบียนรถเคลื่อนรูปปั้นหลวงปู่ศิลานำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยเฮงเฮงหมานหมานอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยกราบสวัสดีครับ